พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง การงานอาชีพ
เรามาดูการพับกระดาษเป็นจรวดกันก่อนนะครับ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ครับ หนึ่ง กระดาษชนิดบางสีต่างๆ เลือกได้ตามความชอบของนักเรียนเลยนะครับ สอง ดินสอ สาม ดินสอสี สี่ กรรไกร และ ห้า ไม้บรรทัดครับ เรามาเริ่มทำจรวดกระดาษกันเลยนะครับ วิธีทำมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง พับกระดาษเข้าหากึ่งกลางตามรอยเส้นประ สอง กำหนดแนวพับแล้วพับปลายแหลมเข้าตามลูกศรชี้ครับ สาม กำหนดแนวพับอีกครั้งแล้วพับออกตามลูกศรชี้ครับ สี่ พับครึ่งเข้าหากันครับ ห้า กำหนดแนวพับแล้วพับปีกลงตามแนวเส้นประไปทางลูกศรชี้ครับ และ หก ตกแต่งให้สวยงามตามใจชอบได้เลยครับ